คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันกับเกม Genies 3 Wishes นะครับ พร3ข้อของ Genie นะ มีทุนมาที่ 51,000 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาเล่น bet แพงๆ แล้วก็กดเทอร์โบไปเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันกับ G2GO นะครับ เป็นเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นต์มั่นคงปลอดภัย 100%แล้วก็มีลิงก์รับทรัพย์ที่เราสามารถหารายได้จากช่องทางออนไลน์เพียงแค่คัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆนะครับ ก็จะสามารถหารายได้ถึง 1%จากยอดที่เพื่อนเข้าเล่นเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ PG เขาก็ปรับ อัปเดตระบบใหม่นะครับ ก็ทำให้ภาพสวยสมจริง แล้วก็โบนัสแตกง่ายได้เงินจริงด้วยนะครับอ่ะมากันที่เกมเลยนะครับ scatter เข้า 3 ตัว ก็ free game เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ได้ 5 การหมุนฟรีนะครับ มาเรามาปั่นกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่ประมาณ 5,000 นะเพื่อนๆ รอบแรกไม่ได้อะไร โอ้โห คูณ 10 แต่ว่าไม่ได้ตังค์นะครับเพื่อนๆ โอ้โห วันนี้จินนี่มันเป็นอะไรของมันเนี่ย โอ้โห ได้ free spin เพิ่มมา1รอบนะครับ วันนี้ท่าทางจะเลิกไม่ดีเลยนะครับ จินนี่ ปั่นไปว่าวหมดเลย เพื่อนๆ คนไหนที่อยากจะลองเล่นเกมแบบผมเนี่ย ก็สามารถ add Line เข้าไปเล่นกันได้ที่ @g2go นะครับ @g2goal นะครับ รอบสุดท้ายแล้วครับสำหรับ free game คูณ 30 แต่ว่าไม่ได้ตังค์เลยสักบาท โอ้โห โคตรแย่ ดูท่าวันนี้คงจะตามทุนเหนื่อยเลยนะครับ ได้ตัว K มา 64 บาท ต่อด้วยตัว J ครับ 48 บาท โอ้โห 304 บาทนะครับ แต่คือว่า bet ไปตาละ 200 แล้ว มาพูดถึง G2GO ต่ออีกนิดนะครับ ก็ฝากถอนไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับ แล้วก็สามารถฝากถอนผ่าน True Money Wallet ก็ได้ด้วยนะครับ หรือว่าสะดวกผ่านบัญชีธนาคารก็มีให้เลือกนะครับ ก็คือหลากหลายมากๆ สะดวกมากๆเลยนะครับ โอ้โห bet 200 ยังโดนขนาดนี้เลยนะครับ วันนี้ท่าทางจะไม่มีดวง โอ้โห จินนี่ เธอเปลี่ยนไปนะเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ คือว่าเล่นไปเมื่อไม่นานมานี้ก็คือว่ากำไรแบบโคตรคุ้มนะเพื่อนๆ คือลงทุนนิดเดียวอะแล้วได้กำไรเยอะมากอะแต่ดูวันนี้ดิ คือแบบปั่นอย่างไร้ความหมายมากอะไม่มีวี่แววที่จะได้ทุนคืนเลยนะครับ ขนาดเราเข้า free game เนี่ย ยังไม่ได้ตังค์เลยนะเพื่อนๆ โอ้ยตายแล้ว โอ้โห เพื่อนๆ เสียไป 10,000แล้วนะครับ ตอนนี้มีทุนมา 51,000อะ โอ้โห แย่ จินนี่ ไม่ไหวเลยนะ เป็นแบบนี้ โอเค ยังไงมันก็เสียแล้วนะ วันนี้ก็คงพอดีกว่านะครับสำหรับอีตังจินนี่บ้านี่นะ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ